สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม Cookie Run Kingdom นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผ่านด่าน เจ็ดขีดยี่สิบห้า แล้วก็ เจ็ดขีดยี่สิบเก้า กันนะคะ แต่เมื่อวันก่อนน่ะ เกมได้มีการแก้ไข patch จนทำให้ เจ้าตัวคุกกี้นักสำรวจที่ใช้ skill จับ monster จับบอสไม่ได้อีกแล้วอ่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการผ่านด่านกันแบบง่ายๆกันนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องมีคือตัวคุกกี้ที่สามารถใช้ skill ทำให้ monster ติด stun ได้นะคะ แนะนำว่าถ้าใครมีคุกกี้สาวเจ้าป่าที่มีตัว skill ขี่เสือ จะเป็น skill ที่ทำให้ศัตรูติด stun นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีตัวคุกกี้สาวเจ้าป่านะคะ เราก็สามารถใช้คุกกี้ rate rare อย่างคุกกี้รสเชอร์รี่นะคะ ที่มีตัว skill ระเบิดเชอร์รี่เมื่อปาใส่ศัตรูแล้วจะระเบิดเมื่อสร้างความเสียหาย และทำให้ศัตรูติด stun ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ด่าน เจ็ดขีดยี่สิบห้า กันก่อนแล้วกันนะคะ ไปที่ตั้งค่าทีมค่ะ เพราะว่าจะขอใช้เป็นตัวคุกกี้สาวเจ้าป่านะคะ แล้วก็จะเอาออกอีกสักตัวนะคะ เพราะว่ากลัวบอสมันจะตายเร็ว เดี๋ยวไม่เห็น skill กัน มา เริ่มการต่อสู้ดีกว่าค่ะ เริ่ม ให้ทำการปิด auto skill กันด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะกด skill เล่นเอง เพราะว่า bot อ่ะมันกด skill ไม่ค่อยถูกจังหวะเท่าไหร่เลยอ่ะ ช่วงแรกๆเราก็ตีตามปกติก่อนตามระยะ cooldown ของตัว ละครไปก่อนนะคะ กดอันไหนได้ก็กดไปก่อนนะคะ เพราะว่าตัวออก skill อ่ะ อืมติด boost ติด boost ติด boost อืม คุกกี้สมุนไพร เออ ก่อนจะเจอบอส ก่อนเจอบอส อือสาวเจ้าป่าลอง skill สักตุกครั้งหนึ่ง อ่ะ โอเค มาถึงช่วงบอสแล้วกันนะคะ เราต้องเก็บ skill ของคุกกี้สาวเจ้าป่าไว้กันก่อนนะคะ แต่ skill ตัวอื่นอะเรากดได้ตามปกติเลยนะคะ และให้สังเกตตรงตัวใต้เลือดบอสให้ดีนะ ตรงแบบหลอดสีขาวตรงเนี้ยเนี่ย มันจะเป็นหลอดที่บอสใช้ไล่ skill อะเราก็ดูให้ดีเลยว่าไอ้ตรงที่หลอดมันเลื่อนไปเลื่อนมา เพราะว่ามันเลื่อนเร็วมากเลยอะบอสมันจะทำการไล่ skill โจมตีเราอย่างรุนแรงเลยอะเราแค่กดสาวเจ้าป่าในจังหวะที่บอสไล่พอบอส stun แล้วเราก็รุมใส่ skill ใส่บอสเลยนะ แค่นี้บอสก็ตายแล้วนะคะ เรามาลองที่ด่าน เจ็ดขีดยี่สิบเก้า กันต่อดีกว่านะคะ เราจะใช้ step เดียวกันกับด่าน เจ็ดขีดยี่สิบห้า ค่ะ ขอใช้เป็น สี่ ตัวเหมือนเดิมกับด่านที่แล้วเนาะ ก่อนเริ่มเกมก็คือเราก็ปิด auto แล้วก็เรามากด skill เองนะคะ ช่วงนี้เราก็ใช้ skill ช่วงนี้เราก็ใช้เป็น skill ปกติเหมือนเดิม ตัวไหน cooldown หมดแล้วเราก็ตีใช้ตัวนั้นได้เลยค่ะ อืม คุกกี้สัตว์ป่า ลดนมลดนม โหแต่สมุนไพรเหรอฮิวดีมาก ลดนม มาเรีย อืม นี่ต่อไปเดี๋ยวก็จะเจอตัวบอสแล้วนะคะ เราก็จะใช้ step เดียวกันกับด่านเจ็ดขีดยี่สิบห้านะคะ เราก็เก็บ skill ของตัว คุกกี้สาวเจ้าป่าไว้ก่อนนะคะ พอบอสมันจะไล่ skill อ่ะ เราก็ต้องดูให้ดีนะคะ ตรงใต้หลอดเลือดอ่ะ มันจะเป็น หลอดสีขาวแล้วมันเลื่อนเร็วมากเลยอ่ะ พอบอสไล่ skill โจมตีปุ๊บอ่ะ เราให้ใช้ skill ของสาวเจ้าป่าโจมตีนะคะ ให้มันพอบอสติด stun ปุ๊บอ่ะ เราก็ใช้โอกาสเนี้ย ตีลุมบอสเลยนะคะ ผ่านแบบเฉียดฉิวเลยนะคะ เกือบตายเลยอะ ถ้ามีห้าตัวคงจะดีกว่านี้ ก็จบไปแล้วกับการแนะนำการเคลียร์ด่าน เจ็ดขีดยี่สิบห้า แล้วก็ด่าน เจ็ดขีดยี่สิบเก้า นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ